FWB หรือ Friend with Benefit คืออะไรนะคะ ก็คือการที่เรามีความสัมพันธ์แบบเพื่อนแต่มากกว่าเพื่อนนะ มันเป็นความสัมพันธ์พิเศษ เพราะว่า Benefit แปลว่าผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์ที่อีกฝ่ายต้องการจากอีกฝ่ายเช่นกันนะคะ แล้วรู้ไหมว่าพฤติกรรมเนี่ยมันจะมีอยู่ในผู้ชายหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาขอ FWB กับเรานะคะ แล้วจะบอกเลยนะ Lady Ju อยากจะบอกนะคะว่าถ้าวันเนี้ยเราเจอผู้ชายแบบนั้นนะ เข้ามาในชีวิต ก็ปฏิเสธได้เลยนะคะ ไม่ต้องคาดหวังนะว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ไปต่อนะคะ แบบแฟนนะคะ แบบคนรักจริงๆนะคะ เพราะ mindset ของผู้ชายที่ชอบ FWB อ่ะ คือเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวนะคะ ไม่อยากจะทุ่มเทเวลา ไม่อยากจะทุ่มเทความรัก ไม่อยากจะเสียสละให้กับสาวๆ แค่อยากจะมาเอาความสุขจากเราเท่านั้นเองนะคะ แล้ว Lady Ju นะจะแนะนำนะ เวลามีผู้ชายมาคุยเรื่องนี้กับคุณนะ คุณสามารถปฏิเสธได้แบบโอเคไปเล่นที่อื่นเลยไป พูดกับเขาเลย เพราะเราอะนับถือตัวเองนะคะ คือคนประเภทเนี้ยหรือถ้าคุยคือ Lady Ju ไม่อยากให้ใครอะพูดกับคนอีกคนแบบแรงเกินไปด้วยคำหยาบคาย เพราะ Lady Ju ไม่ชอบเราพูดแค่นี้ผู้ชายก็รู้เรื่องนะคะ และเราก็สามารถบล็อกไปได้ด้วยนะคะ เพราะผู้ชายประเภทนี้นะ mindset นะ จะบอกเลยว่าเขาอะไม่อยากจะจริงจังกับใคร แค่อยากจะมาปลดปล่อยอารมณ์นะคะ ถ้ามีผู้หญิงคนไหน say yes กับเขา เขาก็ happy คุณคิดดูว่าไม่ต้องเสียเวลาพาไปทานข้าว ไม่ต้องเสียเวลาเอาใจ ไม่ต้องเสียเวลาที่จะทุ่มเทอะไรให้กับผู้หญิงที่จะ say yes กับเขา แค่ถึงเวลามีความต้องการนัดเจอกัน แล้วก็ไปสำเร็จความใคร่ซึ่งถ้าเราเป็นสาวๆที่ต้องการเจอรักแท้นะคะ อย่าเสียเวลากับผู้ชายพวกนี้ค่ะ เขาจะไม่เปลี่ยนตัวเอง คุณเชื่อไหมเขาจะไม่เปลี่ยนตัวเอง mindset ของเขาคือต้องการผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้สาวๆนะ เพราะ Lady Ju เข้าใจนะคะ แล้ว Lady Ju ก็ถามเพื่อนหลายคนนะคะ ที่ที่เขามีความสัมพันธ์แบบเนี้ยเขาก็บอกก็มันมันไม่ต้องผูกพันเขาโอเค แล้วเขาก็จะไปมี FWB กับใครก็ได้ สามารถเปลี่ยนคู่นอนได้ แต่ถ้าเขามีแฟนเขาก็ต้องดูแล take care ดูเอาใจใส่ ซึ่งตรงนี้เขาไม่พร้อม คุณเข้าใจปะถ้าคุณจะมาจริงจังกับผู้ชายแบบนี้นะ คือเสียเวลาให้ตัดออกจากชีวิตคุณได้เลย